มาบัดนี้
อ่ะ
สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องล้องชาน family มื้อนี้พวกเราสามไอ้น้องสิมากินตำบักหุ่งยั่วๆเด้อ
แม่นหอม
หอมมากิน กินไอ้ อ่ะ
ต้องยืนเท่านั้น
ป้าอันนี้มีผักบงเนาะกับผักบง
เมื่อกินยังเหอะ ก็เข้ากันนี่เออ
ตำบักหุ่ง
กินทรมาน
มันบ่ได้เผ็ดได้ทุกคน สีมันแดงซื่อ
มันเป็นมันหุ่งสุก กับ
ข้าวปุ้น
มันบ่ได้เผ็ดดอก น้องอูเอ็ดบ่มีผิดพลาดน้องอูเอ็ดนะ
ครับบ่ ถ้าซองนี้ผ่านกดก่อนเด้อ สิไปอันซื้อกุ้งมาสู่กิน
อืม
โอ้อายก็อยากกินเสื้ออันตำบักหุ่ง
แซ่บได้ทุกคนซี่มือแล้วคำนี้ ย่องเข้าไว้ดิ
อันนี้เป็นผักหุ่นเนาะ อาย <laughs> กับข้าวปุ้นเนาะเนี่ย ตั้งบนแยกให้นะ เอาปะ
อย่ากินคือหมูอีก
ดีออน5 ปีหรอปะ
5 ปีแล้วก่อน
อู้อายุลื่นเบอร์ดี้19 ปีลูกค่ะ แต่เบอร์ดี้ก็อู้19 ปี
นั่นน่ะ
อืม
หมอเด้อ
อืมไปเรียนต่อละ
อืมเขาเหียก็ แต่เขาก็เจออยู่มาเลย
มาซ่องซ้ำตัวละ
น่ะ
เรากี้เกิดทันอู้อยู่หมอซ่องทุกคน
เจ้ากลับไปเบิ้งเฮาอยู่อ่ะ
อ้ายบ่มือฮอตเฮือนเลยบ่มานอนฮอตเฮือนเลย ไปอยู่พุ่นเป็นทิศไปอยู่เฮือนค่ะ ไปซักผ้าอ้อมเหอะ
อืม
ไปอยู่ทิศหนึงหันแม่ตัวจ้างเงินอยู่50,000
แพงแพงมันบ่
แพงแหงตะกี้
เออ นี่มันมือหนึ่ง50,000
<laughs> แต่อีต้น
ไหวบ่อ้าย
ไหวบ่ อืม
ไหวไหมคะคุณน้อง
บ่ไหวว่ะไปเอาถ้วยไปแล่นไปหาป้าจันเอาถ้วยไปแล้ว
อืม แล้วคำแบบนี้ไป
เอาถ้วยกับน้ำปลาเด้อเอาถ้วยกับน้ำปลามาเด้อไอ้คำจะเฮ็ดเธอได้ไป
เก็บไป
เอาถ้วยกับน้ำปลาเด้อ เอาซีอิ๊ววะ
เออแม่ป้า
เออแม่เอาถ้วยกับน้ำปลาให้อายเด้อ เออ
บอกให้น้ำป่าเนาะ
น้ำปลา
<laughs> ไม่เคยเป็นสองรองใคร
เพราะไม่เคยแข่งทำอาหารกับใครทำคนเดียว
ที่หนึ่งทุกตา
อืม เอาบุแม่น้ำปลานั่นน่ะ
เฮ็ดเอง น้ำสัตว์ห้อย <laughs> เออบ่แม่นอันเดียวอะ
สันให้ อันสมัครเล่น
<laughs>
เอออันน้ำปลา
แม่จันกันนี่ป้า
อืม ไอ้บุ้งน้ำปลาวะ อ่ะ
<laughs>
มา เอา มา
คนเข้ากัน
ยังไงเค็มดีวะ แซ่บบ่
อืมแต่หมด <laughs>
แซ่บบ่ โอ้โหเสียงเพลง
ตึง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 เลย
โอ้มักกินข้าวปุ้นลวกเลยทุกคน ข้าวปุ้นบีบบ่ค่อยมัก
มันแนมสุด
ตัวก็คืออะไรบ่
อืม
มักกินเลยก็มีน้ำแบบเนี้ย
อืม แม่น
มันโล่งคอดีนะ
มันบ่อิ่มไว
อืม
เปิดอยู่ซื่อวะ
เอ้ยจัน อันนี้ก็เฮือนล่างนี่ก็ซื้อจันเฮือนล่างนั่นก็ซื้อจัน
อืม
อืม
เพิ่นฮ้องแม่เอื้ออู้ก็เอื้อจัน
อืม
เอื้ออู้ฮ้องเพิ่นก็เอื้อจัน
อืม ซื้อคือแม่โตน่ะบ่มีคนอยู่บ้านนี่คือเนาะ
อืม ต้องแม่กูกิ๊กดอกไม้ประจำชาติพุ่นน่ะแม่กูกิ๊ก
อืม เราใช้ จำปา
อืม ลุง
แม่จำปี อืม
ป้า 11คือบักอายป่ะ
อืม
ไปอู้มาบ้านฮอตทิตแล้วบ่
อืม
สามมื้อ อืมกาย
กายกอ
อืม
บ่จื้อว่าจักมื้อ ฮู้ได้ประมาณ5-6มื้อละ
อืม เนาะ
แซ่บมาแม่
อืม
เผ็ดป่ะ น้องกิ๊กเผ็ด
บ่แม่นต้นเผือกว่าต้นบอนว่ะ
ต้นตะบอนบ่ฮู้ กินนะแม่
กิน อ้ายแซ่บบ่
อืม
อ่ะเป็นน้ำปลาเลยลูก เดินแฮปไป
อืม
เผ็ดว่ะ
เฮ็ด อายกินใส่น้ำปลาอายนะ
อายกินบ่ได้เผ็ดบ่เนี่ย
เออ น้ำปลามาแน่จับน้ำมาสุอัน
สมัครเล่น
ตอนมันเล่นแลน
อ้ำมันก็เว้าเด้มันบ่ฮู้น้ำปลาหรอ
<laughs>
แม่จับมาเฮือมันละแต่มันบ่ได้ยินแม่เว้า แม่ว่าน้ำปลาอยู่นี่เน้อ
อ้ายบ่ฮู้มักอัน น้ำปลานะ
แซ่บทุกคน ตำบักหุ่งแบบบานๆนะแม่เนาะ
อืม
อยู่ทางใต้เขาก็ไปซอกเฮ็ดได้หลายเราสิไปซอกเฮ็ดเอาเด้อได้เฮ็ดอยู่บ้านเขา
เออแม่นเออ
อืมบ้านเขาแล้ว มันเป็นโคก
บ้านน้องอู้บ่มีเฮ็ดคืออยู่ทางใต้ทุกคนเฮ็ดสีนั้นสีนี้หั้นน่ะบ่มี
ใส่ยะมีก่อน
ไสยะมี เฮาเห็นก็บ่ฮู้กินก็แม่นเฮานะ
อืม ด้านแต่เบื่อ
อืม
เอาเดือใส่ลายที่สุดในนี้
หึ น้ำปลาเอ้ยปลาแดก
แป้งนัวเอาบ่แม่นเนาะ
เออเดี๋ยว
ช่วงนี้ผมลดลายละประหยัดน้ำปลาเออ ราคาแพง
ใครก็ไม่ดีดปากเนาะ
อืม อืม
ถ้าซองนี้ผ่านกดก็ในบอกอีก ไปซื้อกุ้งผัดหมูกระทะเลี้ยง
ทุกคนเบิ่งมาหลายๆเด้อทุกคน ชั่วโมงใกล้พันแล้วว่ะ
<laughs> ยังบ่ใกล้เลย อิ่มละ
เฮ้ยไม่กล้ากิน
ทิ่มเลยทิ่มมาใกล้เลย จบ ไปกินบักไม้บ่อ้าย ปองไม้กินไอ้คำกับเพชร
ลูกล้างจอกลูกนะ
อืม
ห้องจอกมาล้าง
กินบ่หมดละ
ปอกมากอันเดี๋ยววะ
อืมปีนี้เป็นมะมงคุดเป็นน่ะ
อืมเป็นได้ก่อน
มองมันคุดเลย
อืม
อิ่ม คือบ่มักกินเนี่ย
แม่เด้อ
การผัก แม่จันนี่ค่ะอู้มาอยู่เฮือนนี้กินข้าวได้ล่ะ
น้องของแอมจนการคอสีหัก ตุกนึงเขาเอ็ดผู้เดียวเลย
เมื่อกี้เห็นห้องนอนไอ้คำเลยปะ ไปดูเสีย
สีอะไรเหรอ
ฮะ
สีอะไร
สีขาว ไปเบิ่งห้องนอนไอ้คำเด้อ
อืม
กูมีคนให้อวดอวดน้องตัวเอง
อืม
<laughs> อวดคนอื่นเขาจะเป็นบ้า เออเพศเท่งว่ะ <laughs> จะเป็นแลได้ใจเนาะเนาะ แลหมดบุยมองเดือข้าวเลย
สิว่าดำกับสิว่าบ้องนี่เปื้อนกับบ่แม่นบ่
อืม อายกับเมื่อยละอาย <laughs> รู้ว่าทุกคน ลาทุกคนไปก่อน
กินมาเด้อ
แม่จันกับแซบจอยเนาะ
แซ่บหมด
คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วทุกคนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องล้องชาน family เด้ออย่าลืม เข้าไปติดตามช่องน้องกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชานเด้อตอนนี้น้องกิ๊กเพชรเทง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย